EP 3 3 3 3 3 3 EP 3 3 EP 3 ยุง เรามาเกาะมาดิ เดี๋ยวแป๊บนึงคน เดี๋ยวไปตบยุงก่อน แปะ อุ๊ย ไม่โดน กัดมาดิ กัดมา มันหนีทางว่ะ ดูดไป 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 ดูด มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ตบยุงไปอะ เฮ้ย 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 มาดิ อยู่ไหนวะ พี่ล้างมือเสร็จยังเนี่ย
ไม่ได้ล้างมือ
ไม่ทำอะไร
ล้างถ้วย
อ้าว หึ ล้างอะไรนะ ล้างอะไร
ถ้วย
ถ้วย อุ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมนานจัง เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยนะครับทุกคน เราไม่ไปผจญภัยหรอก เว้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใต้นี้มีอะไร มีขวดน้ำเน่าๆ แล้วก็มีพืช เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรในใต้โต๊ะ แน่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  เฮ้ย แมงมุมเต็มเลย เฮ้ย ทุกคนเห็นเปล่า ไอ้ใหญ่แมงมุมหนึ่ง ไอ้แมงมุมสอง แล้วก็สาม ไม่มีแมงมุมไหมเนี่ย อุ้ย มี นี่อะไรไม่รู้ ถ้วย ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ เก็บเสบียง แล้วก็เป็นที่เก็บพริกด้วย ขุด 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 แล้วก็เป็นที่เก็บของเล่นเก่าๆของผม ไอ้แมลงวันนี่มาอีกแล้ว ดุนดิ ดุง ไม่ใช่แมลงวัน เอ้ย แมลงวันถูกแล้ว พี่เสร็จยัง
ยัง
เสร็จตอนไหน
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แล้วใกล้เสร็จยัง
ยัง
โอ๊ย เดี๋ยวจะพาไปตอนที่พี่เสร็จแล้วนะ ผมลอยตัวจนเบื่อแล้วเนี่ย ผมลอยตัวมานานแล้ว เนี่ยลอยตัวมานานแล้ว นี่ผมลอยตัวจริงๆนะ ดีนะ เป็นไง ผมไม่ได้จับอะไรเลยนะ